ดูครับภาพช้าครับจังหวะจะสับศอกครับนี่คือมวยรอบแอร์กรี The Ultimate Fighter ครั้งที่1ครับ สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว2ยกผ่านไปครับเข้าสู่ยก3ครับ ชนะเข้ารอบครับ แพ้ตกรอบครับ แข้งซ้ายครับแทงขวาครับงัดศอกแทงเข่าซ้ายโต้เพชรบุญชอบ พยายามห่มพยายามไล่แขนครับศอกขวาไม่ถึง ถีบขวาครับ เดินเร็วขึ้นนะครับทางด้านของไคโตะเตะซ้ายครับแทงเข่าขวาครับไคโตะ
โอ้ดูความมุ่งมั่นครับ ตอนแรกจะบอกว่าเพชรบุญชอบมาไกลครับที่ไหนได้ครับเหลือไปดูไคโตะมาไกลกว่าครับ ฉะนั้นแล้วความมุ่งมั่นตั้งใจอย่าให้ลดน้อยถอยลงครับ ขยับเดินเตะขวาหลุดครับ ไคโตะเพชรบุญชอบ รอจังหวะเตะซ้ายครับดักไว้ซ้ายอีกทีครับเก็บอาวุธได้ จะศอกไม่โดนครับถึงตัว แล้วยังไงครับตีได้ทีนึงครับไคโตะ แย่ครับแยกก่อน
แล้วก็ขยับเดินครับไคโตะ จะเตะก็เสียจังหวะไปเล็กน้อยได้แข้งซ้ายครับ แทงขวาครับไคโตะสับศอกขวาไม่ถึงสับศอกท้ายก็ไม่ได้ครับ ศอกขวาครับศอกขวาคืนมา มาแลกกันครับมาแลกกันครับเข่าขวาไปซ้ายคืน แล้วก็รัดเหน็บขวามา2ทีครับทางด้านของไคโตะววันชัย
แยกก่อนครับ ขยับเดินเปิดเกมเตะซ้ายแล้วคาไว้ครับเตะขวาหลุดครับ ของทางด้านไคโตะครับ ขยับเข้าไปต่อยขวาครับโอ้โหนี่ครับเต็มหน้าเหมือนกันครับซ้ายครับขวาขึ้นมาครับไคโตะเพชรบุญชอบนิ่งๆแล้วมีซ้ายครับ ขยับมาถึงตัวบิดบิดแล้วยังไงดีครับตีขวาได้ครับไคโตะ ทางด้านเพชรบุญชอบก็ตั้งเอาไว้ก่อนครับดันไปอยู่ที่เชือกครับ
แยกมาครับไพฑูรย์กบกลางครับ เดินต่อครับไคโตครับเพชรบุญชอบถีบซ้าย แผนใครแผนมันนะครับถีบซ้ายนำไปก่อนครับไคโตเตะซ้ายมาครับเพชรบุญชอบ แทงซ้ายและตั้งกำแพงขวางเอาไว้ครับ เอาละครับก็มีการบ้านครับมีการบ้านให้ทำทั้งคู่ฮะ
ซ้ายครับ เพชรบุญชอบออกมาสกัดไว้ครับไคโตต่อยขวาเตะขวายังเก็บอาวุธได้ครับเพชรบุญชอบขยับโยกมาครับแม่เจอหมัดสวนขึ้นไปเหมือนกันเดินต่อครับไคโตไม่มีเกียร์ถอยหลังครับถีบเอาไว้ครับ ทางด้านเพชรบุญชอบซ้ายครับนี่ครับขยับเตะขวาขึ้นไปไคโต หมัดแรกกับแข้งบิดมาไม่ล้มครับ ลูดมาแล้วตีขวาครับทางด้านไคโต
ก็ดูเหมือนว่าไคโตะเองก็จะยังไม่เร่งแบบ 100% นะครับ เขาก็มีแผนของเขาอะครับถีบเอาไว้ครับทางด้านของเพชรบุญชอบ ก็แผนใครแผนมันครับ ขยับ ขยับ มีเลือดไหลออกซิบๆเลยฮะบริเวณกกหูฝั่งซ้ายของไคโตะครับ ขยับเดินครับไคโตะ เพชรบุญชอบเองก็จะถอยเยอะไม่ได้เหมือนกันครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา ตามต่อนะครับนี่คือรายการของทุกท่านครับ ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชร ต้องขอบพระคุณนะครับท่อดีท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ยาแก้คูมีจำหน่ายตามร้านขายยาเซเว่นทั่วประเทศและก็ร้านเพียวในบิ๊กซีทุกสาขา เครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัวครับ และก็ขอบพระคุณครับลูกหมากคุณภาพตราเจ็ตของไทยโดยท่านประธานสมเจตวุฒิเลิศเจริญวงศ์ ยาหมองน้ำเชงเชมอิ้วและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิ้วครับโดยบริษัทเกียรติทวีเอ็นเตอร์ไพรส์ค้าไม้จำกัดครับ ชุดกีฬากีฬาโดยคุณคำยันซาวคำเขต กาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้ เหมาะสำหรับท่านชายครับสอบถามไปที่ 0652692899 นี่ได้รับเสื้อสวยๆนะครับเป็นเสื้อมวยไทยจากท่อน้ำไทยได้รับปุ๊บไม่รู้ไปแย่งใครมานะครับก็ใส่ปั๊บเลยครับ
อาจจะเป็นพี่เบียร์เป็นคนโยนให้ครับคนนี้ครับ
<laughs> คุณเบียร์นี่เขาจะเล็งสุภาพบุรุษอย่างเดียวครับ
ครับผม
ตรงกันข้ามกับผมเลย
<laughs> เอาครับมาลุ้นกันครับ โอ้ ยกนี้กำลังจะขึ้นยกที่4ครับ เดินเหมือนเดิมครับธนาไคโตะครับเตะขวาไปครับซ้ายขึ้นมาครับเพชรบุญชอบ แล้ววงในตีครับตีครับตีใช้ลูกขยันตีไปก่อนครับทางด้านไคโตะ
นี่ครับขยันครับเดินเปิดเกมครับ หมัด 1-2 ครับตีซ้ายตีซ้ายครับ นี่ยก4นะครับเพชรบุญชอบครับ เอาละครับเนี่ยครับต้องขยันออกกระตือรือร้นนิดนึงตั้งกำแพงเอาไว้ ทำอะไรไม่ถนัดเหมือนกันครับไคโตะ
คือต้องวัดกันเลยครับว่าเดินแล้วทำได้หรือเปล่าครับถอยแล้วมีอาวุธออกมาทำคืนได้หรือเปล่าครับนี่ครับมันอยู่ที่ตรงนี้ครับขยับเดินเตะซ้ายมาขวาคืนครับของไคโตะ
ตีได้ไหมแหมบิดไม่ไปนะครับศอกก็ไม่ถึงครับเย็บขวาครับเพชรบุญชอบ ดักถีบเอาไว้ไคโตะก็ถีบคืนครับ สลับเอาหมัดขวาครับไคโตะเตะซ้ายครับ เตะซ้ายแหมแข้งนี้สวยเลยครับแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลย
เอาครับแยกครับแยกก่อนครับ เดินต่อแน่นอนครับไคโตะครับเพชรบุญชอบตั้งครับรอครับรอจังหวะอยู่ครับ ต่อยหมัดเตะซ้ายก็นี่ครับขวาขึ้นไปเกี่ยวไม่ได้ครับ
โชว์ได้ฉายได้ครับต้องทำให้เห็นครับ ขยับไปไคโตะเพชรบุญชอบแม่สายสวยครับ แล้วก็ทำให้ไคโตะเนี่ยครับกินแล้วไม่คายครับเพชรบุญชอบ2จังหวะติดต่อกันเลย
ปัญหาคือตอนนี้นี่คือแข้งซ้ายของเพชรบุญชอบครับแต่นั้นไคโตะนี่แกไม่บังเลยครับนี่ครับอีกแข้งหนึ่งครับเตะหลุดแข้งซ้ายยังถีบได้ไคโตะ ขยับเข้าไปครับพยายามที่จะถึงตัว เตะขวาได้ครับเอาครับ ถอยออกมา
สายมาครับสายอีกทีหนึ่งครับโดนจิ้มขวาลำตัวครับเตะขวาคืนครับไคโตะ แยกมาครับไพฑูรย์กบกลางครับ ไคโตะเดินครับเพชรบุญชอบรอดักจังหวะสอง เหมือนเดิมครับดักแทงซ้ายหมัดขวา ตัดล่างเอาหัวทิ่มไปโอ้ยอดเยี่ยมโอ้กระโดดเกาะขาไปเลยครับ กรรมการไพฑูรย์ครับไม่ให้ซ้ำไม่ให้เติมเอาเตะซ้ายสูง ขวาคืนมาขวาไปอีกทีหนึ่ง
ขยันครับใช้ความขยันแต่ดูครับ นานๆมาทีแต่เตะเข้าทุกดอกเหมือนกันครับธนเพชรบุญชอบครับ แยกครับแยกก่อนครับจังหวะนี้กรรมการเบรกครับ โอ้ดูแกะยากทั้งคู่ครับเดินต่อครับไคโตะขยับไปช่วงท้ายปลายยก
ดักถีบเอาไว้ครับ เตะซ้ายครับ โยนขวาครับเอาเรามาเสียทรงไปครับไคโตะ ไปต่อครับไปต่อ ถีบขวาครับเอาหมัดขวาครับ พังงาไปเหมือนกันครับเพชรบุญชอบ แล้วก็พยายามไล่ขาของไคโตะมาให้ตีเข่าครับ นี่ครับได้รับเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวไปดูฮะเกิดอะไรขึ้นครับในยก4ตีขวาตีซ้ายครับเพชรบุญชอบก็พยายามยกบังเอาไว้ครับเนี่ยครับมาสู้กันที่วงนอกก็สาดแข้งสาดแข้งปุ๊บพับเก็บลูกนี้จังหวะนี้ แหมยังไม่อยู่แล้วนะครับไคโตะน่ารักมากครับ จังหวะนี้จะตัดล่างครับ เสียหลักไปเลยครับ และโดนหมัดขวาครับทางด้านของเพชรบุญชอบพังงะไปเล็กน้อย หมัดกระสอบครับ กลับสู่สนามครับนี่คือสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ สนามมวยมาตรฐานแห่งแรกของเมืองไทยครับ นี่คือไคโตะววันชัยครับจากเมืองนาโกย่าครับประเทศญี่ปุ่นครับวัยเบญจเพส และเพชรบุญชอบสภาราชครับ วัย 23 ปีครับจาก กระสังบุรีรัมย์ ก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนครับปุ๋ยพลังม้าปุ๋ยมีพลังทุกเม็ด โดยบริษัทไทยส่งเสริมเคมีอินทรีย์จำกัด โปรเทปผู้ผลิตอุปกรณ์งาน safety งานก่อสร้างผลิตโดยคนไทยสินค้าของคนไทยมาตรฐานสากล รวมไปถึงแน่นอนแล้วครับ ผู้สนับสนุนมวยรอบครั้งนี้ครับเครื่องปรับอากาศแอร์กรีครับติดแอร์กรีดีคุ้มเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว
มาลุยกันต่อครับ3นาทีสุดท้ายครับ ใครจะเคลียร์อีกคนหนึ่งให้หยุดอยู่ในแค่รอบนี้ครับของมวยรอบครับ พยายามที่จะเน้นครับขวางและสับศอกครับต่อยหมัดครับไคโตะ โอ้แต่ดูความนิ่งครับของเพชรบุญชอบครับวนออกมาไม่เป็นเป้านิ่งครับแข้งมาโอ้แต่โดนหมัดครับเอาครับต้องกอดครับทางด้านเพชรบุญชอบสับศอกครับไคโตะศอกอีกทีหนึ่ง ก็
โอ้พยายามรัวเลยครับ พยายามจะฉายครับศอกขวาครับไคโตะเพชรบุญชอบโดนหมัดซ้ายงัดศอกครับทางด้านของไคโตะแม่แกกระตือรือร้นดีเหลือเกินครับศอกขวาครับ แล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้นะครับทางด้านของเพชรบุญชอบ กรรมการแยกออกมา
เอาครับนี่ครับสั่งให้เดินครับสั่งให้ไคโตะเดินครับโอ้แต่รวบไว้ก็เลยครับของทางด้านเพชรบุญชอบครับ แยกครับแยกก่อน
งัดเก๋าออกมาแหละครับเพชรบุญชอบเอาเตะซ้ายสูงซ้ายสองแข้ง แล้วก็ยกบังครับเนี่ยครับเป็นลูกที่ไคโตะก็แก้ไม่ตกเหมือนกันครับตั้งแต่ยก3แล้ว
ขยับเดินครับ ถีบเอาไว้ก่อนครับเพชรบุญชอบแล้วก็รวบเอาไว้เลยครับโอ้โหนี่ครับ มีบิด ดันอยู่คาเชือกด้วยครับทางด้านเพชรบุญชอบ
ยังไม่ท้อครับ แข้งขวา ต่อยลำตัวครับ รวบครับ เพชรบุญชอบครับอุ้มไว้เลยครับ ขยับเดินต่อนะครับไคโตะขวาก็ ง้างครับแต่ไม่ได้ออกครับ เย็บซ้ายวนแล้วครับเพชรบุญชอบไคโตะทีบดักแทงซ้ายและคาไว้
พยายามที่จะเน้นต่อยหมัดครับทางด้านไคโตะครับ โอ้แต่ดูครับทางด้านเพชรบุญชอบนี่ครับ พยายามกอดเอาไว้แล้วตั้งกำแพงครับเอาโดนศอกครับ ต้องรวบเอาไว้ก่อนครับทางด้านเพชรบุญชอบครับ ระบบป้องกันตัวนี่ต้องบอกว่าโดนหมัดโดนศอกเหมือนกันครับ แต่ยังดีมีลูกผวากอดครับเป็นการปิดโอกาสครับเกมบุกของทางด้านไคโตะได้ครับ นี่ครับต่อยมาเตะคืนครับซ้ายอีกแล้วครับซ้ายครับไคโตะต่อยครับไม่สนครับเตะได้เตะไปครับขอครับขอต่อยก่อนครับ
มุ่งมั่นครับมุ่งมั่นต่อครับ เตะขวาต่อยขวาครับเพชรบุญชอบก็เข้ามารวบเข้ามารัด ทำให้งานของไคโตะยากครับ ต่อยครับ ไคโตะ ต่อยขวาซ้าย ต่อยไม่โดนครับแล้วก็หมดยกที่5ยกสุดท้ายครับดูภาษากายของนักมวยครับ
นี่ครับ ครับก่อนที่จะขอโทษขอโพยกันครับ แสดงเรื่องของสปิริต น้ำใจนักกีฬาครับ น่าชื่นชมครับทั้งคู่ครับ รวบรวมใบคะแนนครับมาถึงใบสุดท้ายครับ หันไปชูให้นักชกมุมน้ำเงินครับเพชรบุญชอบส.พาราชครับเก็บอีก2คะแนนครับ ตอนนี้มี4คะแนนครับแซงไคโตะไปอยู่อันดับที่2ของสายครับ ดูแล้วก็น่าจะเข้ารอบตามทางด้านแก้ฟ้าน้อยไปครับ นี่ครับโฉมหน้าของผู้ชนะครับ เข้าสู่รอบต่อไปเป็นอันดับที่2ของสาย A ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ